วิธีการแก้หน้าบวมบานก่อนอื่นเราจำเป็นที่ต้องดูก่อนเลยค่ะ หน้าเราเนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งที่ใหญ่กว่าฝั่งหนึ่งที่เล็กกว่า ให้เริ่มต้นในฝั่งที่ใหญ่กว่านะคะ เพราะว่าฝั่งใหญ่กว่าเนี่ยก็คือฝั่งที่มีปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดบดเคี้ยวที่เราเคี้ยวข้าวไขมันที่มันสะสมบนใบหน้า หรือแม้กระทั่งน้ำเหลืองข้างบนใบหน้าค่ะ
น้ำเหลืองก็คือซากเซลล์ต่างๆที่มันเสื่อมสภาพ มันก็จะกองอยู่บนใบหน้าของเราจะส่งผลให้ใบหน้าของเราบวมบานได้ แต่อย่าลืมก่อนการนวดทุกครั้งนะคะ เราจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจดก่อน แล้วก็จะต้องมีครีมประสานนะคะ ตัวทันก็จะเลือกใช้ตัวน้ำมันมะรุมทองคำธัญญานีค่ะ เพราะว่านอกจากมีวิตามิน เอ อี ซี เข้มข้นช่วยกระชับรูขุมขนต่อต้านริ้วรอยแล้วนะคะ ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ชั้นผิวอีกนะคะ และหลังจากนั้นกัวซาที่ทันใช้ทันก็จะใช้เป็นกัวซาปีกนกแล้วก็จะกัวซาไปค่ะ
แล้วก็รีดไปค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มาที่บริเวณร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะ
เน้นเก็บ curve หน้าให้เรียวขึ้นกระชับขึ้นอีกนะคะ
แล้วก็รีดขึ้นไปค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ ก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยจากที่บวมบานเรียวกระชับได้แล้วนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าน้ำมันมะรุมทองคำกับกัวซา พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะ ฝากกดติดตามทันด้วยนะ